สวัสดีครับกับเรดไดมอนด์อีกแล้วกันอีกกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำวันนี้ผมจะมา รีวิว quest ตอนนี้ quest มัน มันไม่มี quest เครื่องบินแล้วนะ ตอนนี้มันไม่มี quest เครื่องบินแล้วแหละอ่ะ ตอนนี้มันไม่มี quest เครื่องบิน มันจะมีแค่แค่ quest มันจะมีแค่แค่แปด quest จริงๆมันต้องมีเก้า quest สิบ quest ขึ้นไปนะครับ อ่ะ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 ยกเลิกยกเลิกโอเคโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ โอเคอ่ะ อ่ะเราต้อง spawn อ่ะใหม่นะครับทุกคน นี่คือ bug นะ นี่คือ bug นี่คือ bug อันนี้คือ bug อันนี้คือ bug นะครับทุกคน ผมจะสอนทำ bug นะอืม ต้องมาสีขาวก่อน สีขาว วันนี้ขออภัยด้วยนะ เสียงคีย์บอร์ด แล้วก็ เสียงใหม่ชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนต้องทำให้เร็วๆนะ เริ่ม เริ่มแล้วก็ค้างค้างหน้าจอไว้อย่างนี้ แล้วก็อึ๊บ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 โอเค โอเค นี่ น้อยไฟมันหายไปแล้วเราก็คือได้ ได้แล้ว อ่ะ อันนี้ก็คือบั๊กส่วนหนึ่งนะครับ ทุกคนนะคะ อ่า นี่คือ นี่คือถ้าเผื่อมาลงน้ำได้ก็คือฮาเลยนะคะทุกคน ผมจะลองดู ผมขอลองดูลองลงไปดูอะ เฮ้ยตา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 ย เออตายไปเถอะ อ่ะทุกคน วันนี้ผมไม่มีอะไรเดี๋ยว วันนี้ตัดต่อนานอยู่นะ ผมว่า มาเล่นพลุกันดีกว่า ผมไม่มีอะไรทำ เล่นพลุกันดีกว่า เล่นพลุเล่นพลุอันไหนวะพลุอยู่ไหนวะ พลุอยู่ไหนวะ พลุอยู่ไหนอะ อ่ะ อ่ะเราจะมาหาพลุกัน พลุอยู่ไหนทุกคนช่วยหาหน่อยได้ไหมว่าพลุอยู่ไหน ตาสั้น อ่ะเจอแล้วอ่ะนี่ ไอ้พวกพวกนี้ต้องหาในวันคริสต์มาสนะครับ ทุกปีทุกปีมันจะมี นะ แต่ quest มันโดนเอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ โหมดใช้โหมดแยก อ๋อ โหมดแยก ลองเปิดโหมด พี วี พี เปิดโหมดกลางคืน ยิงขึ้นฟ้า อ่ะดู มันจะสวยเท่าไหร่นะ เห็นปะ อ่ะ ต่อไปเป็นพลุอันนี้ อันนี้ อันไหนสวยกว่ากันทุกคนโหวตมาเลยนะครับ อ่ะ มีแค่นี้ ทุกคนมีประตูมิติยัง ถ้าเผื่อเขาหาไม่มีประตูมิติเดี๋ยวผมจะสอนหาอีก ประตูพอร์ทัล แปดอันของผม ของผมมีแปดอันนะ แต่ผมจะวางให้แค่นี้พอละ ผม ผมจะวางไว้แค่แค่ สี่อันก็พอ อ่ะ นี่ประตูพอร์ทัลนะคะ อ่ะ เปลี่ยนสาสามารถเปลี่ยนสีได้ อ่ะ เปลี่ยนสีได้ อ่ะ อ่ะ เปลี่ยนสีได้ นะครับ อ่ะ เปลี่ยนสีได้นะคะทุกคน ลองเปลี่ยนสีดู เปลี่ยนสีได้ อ่ะ ประตูพอร์ทัลก็มีแค่นี้นะ ตัด ตัด ตัดภาพไปดูที่ YouTube กันเลยนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ทุกคน จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณครับ จบช่อง Red Diamond อีกกันเช่น เคย บ๊ายบาย